ค่ะทีนี้มาดูในส่วนของกรุงเทพมหานครเขาก็ไปจับมือกับกรมเจ้าท่านะคะมีการจัดระเบียบท่าเรือคลองแสนแสบให้มีการเว้นระยะห่างกันค่ะแล้วก็จำกัดเที่ยวด้วยนะคะเที่ยวละ 40-50 คนเท่านั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะ นายสกลธี ภัททิยกุลนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการเปิดเผยภายหลังจากที่ไปลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้ามาตรการจัดระเบียบผู้โดยสารทางเรือเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ที่ท่าเรือประตูน้ำซอยราชดำริ 1 เขตปทุมวันและเขตราชเทวีนะคะโดยบอกว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครได้เชิญกรมเจ้าท่าร่วมหารือค่ะเพื่อจัดการเกี่ยวกับแนวทางการจัดระเบียบท่าเรือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ วันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจรและขนส่งสำนักงานเขตปทุมวันและเขตราชเทวีร่วมกับกรมเจ้าท่าค่ะก็ไปร่วมกันลงพื้นที่ตรวจท่าเรือนะคะเพื่อวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคซึ่งได้รับแจ้งว่ามีผู้ใช้บริการเรือโดยสารภายในคลองแสนแสบลดลงค่ะตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะคะจากเดิมเนี่ยในสถานการณ์ปกติมีผู้ใช้บริการประมาณวันละถึง 60,000 คนนะคะปัจจุบันผู้ใช้บริการวันละประมาณ 6,000 คนนะคะทำให้การบริหารจัดการโดยรวมเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเนื่องจากมีผู้ใช้บริการจำนวนไม่มากแต่อาจจะต้องมีการปรับในบางส่วนอย่างเช่นในบางท่าเรือที่มีขนาดเล็กค่ะยังไม่ได้ทำการแบ่งเส้นสำหรับการเว้นระยะห่างระหว่างที่ยืนรอเรือ รวมทั้งยังไม่มีจุดติดตั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือเนี่ยก็ยังอยู่ไม่ครบทุกท่าเรือด้วยซึ่งได้เรียนกับผู้แทนกรมเจ้าท่าแล้วนะคะว่าขอให้มาดำเนินการให้ครบถ้วนทั้ง 28 ท่าด้วย รวมไปถึงปัญหาที่ประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ยนะคะจะต้องมายืนออกันเพื่อที่จะขึ้นแล้วก็ลงเรือได้ขอให้มีการจำกัดคนลงเรือในแต่ละเที่ยวอาจจะจำกัดเที่ยวละ 40-50 คนต่อลำค่ะหากเกินจำนวนเนี่ยก็ขอให้รอเที่ยวต่อไปเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ว่างและระยะห่างของการยืนภายในเรือและให้บริษัทครอบครัวขนส่งจำกัดนะคะซึ่งเป็นผู้ให้บริการจอดเรือรอรับส่งให้นานกว่าปกติเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องมาออกันเพื่อที่จะแย่งกันลงเรือแล้วก็ขอความร่วมมือกรมเจ้าท่าและบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัดด้วยนะคะปรับการบริหารจัดการตามแนวทางดังกล่าวเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยประชาชนในช่วงระยะเวลานี้แหละค่ะ